สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำดิจิไตนะคะ ก่อนอื่นให้เราเปิดโปรแกรม ArcMap สิบ ค่ะ กด Cancel เลยค่ะ จากนั้นให้เราไปที่โฟลเดอร์ Connection ค่ะ ที่กล่อง Catalog นะคะ แล้วไปที่ สิบเอ็ด Lab Digitize ค่ะ เราไปที่ บี ยู ยู Map ค่ะ ลากลงมาเลยค่ะ แล้วเราก็มาสร้าง shapefile นะคะ ใน บี ยู ยู Map ค่ะ คลิกขวานะคะ แล้วก็ New ค่ะ แล้วก็ไปที่ shapefile ค่ะ อันแรกเราจะให้ Feature Type เป็น Point นะคะ ส่วน Name จะให้เป็น Circle ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นไป Edit ค่ะ ไป Select Project ยู ที เอ็ม ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ Northern แล้วไปที่โซน สี่สิบเจ็ด ค่ะ ค่ะ แล้วกด Add แล้วกดโอเคค่ะ แล้วกดโอเคอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเปิดเครื่องมือ Editor ไว้ค่ะ จากนั้นไปที่ Circle ค่ะ แล้วคลิกขวา แล้วก็ Open Attribute ค่ะ จะได้หน้าต่าง Table ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็เลือก Option นะคะ ให้ไปที่ Add Field ค่ะ แล้วก็ไปที่ Name ค่ะ อันนี้ตัวอย่างเราจะใส่คำว่า Name นะคะ ก็คือชื่อนั่นเองค่ะ ส่วน Type ให้เปลี่ยนเป็น Text ค่ะ แล้วก็ขนาดตัวอักษร ห้าสิบ ค่ะ ห้าสิบ ตัวค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็กดโอเคได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเราจะมาทำการดิจิไตซ์นะคะ ก่อนอื่นให้ไปที่ Start ตรง Editor ค่ะ ค่ะ จากนั้นกด Circle ค่ะ แล้วก็กด Continue ค่ะ ค่ะ ให้เราเลือก Circle ตรง Create Feature นะคะ แล้วเราก็มาเลือก Mark จุดค่ะ เราจะเอาจุดนี้นะคะ แล้วก็กดที่ Circle ค่ะ แล้วเราก็ทำการ ดิจิไตลงไปเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นให้มาดูที่ Table นะคะ มันจะขึ้นมาให้เราใส่ชื่อค่ะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ อันนี้ตั้งว่า วงเวียนค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็นี่เป็นวิธีการ ดิจิไตจุดนะคะ เมื่อเราเสร็จแล้วให้เราไปที่ Editor อีกครั้งค่ะ แล้วก็ Save ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ Stop Editing อีกครั้งค่ะ เป็นอันว่าเสร็จการ ดิจิไตจุดนะคะ ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ เราก็จะมา ดิจิไต ถนนค่ะ ให้เราไปสร้าง shapefile นะคะ ที่ บี ยู ยู Map เหมือนเดิมค่ะ คลิกขวา กด New ค่ะ แล้วไปที่ shapefile ให้ให้เปลี่ยน Feature Type เป็น Polyline ค่ะ แล้วเปลี่ยน Name เป็น ถนนหรือ Road ค่ะ ค่ะ แล้วไปที่ Edit Select Project ยู ที เอ็ม ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ แล้วก็ Northern เลือกโซน สี่สิบเจ็ด เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กด Add โอเคได้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ทำวิธีการสร้าง Open Attribute เหมือนกันนะคะ คลิกขวาค่ะ แล้วก็ เลือกฟังก์ชัน แล้วก็ Add Field ค่ะ Name ก็ใส่ Name ปกติค่ะ Type ก็เป็น Text ค่ะ แล้วกดโอเคค่ะ ค่ะ แล้วเราจะมาทำการ Digitize ถนนนะคะ ก็เริ่มที่ Editor ค่ะ แล้วไปที่ Start ค่ะ แล้วเราก็เลือก Road แล้วก็ Continue ค่ะ แล้วเราก็เลือก Road ค่ะ แล้วเราก็ทำการ Digitize เลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อสิ้นสุดก็ดับเบิลคลิกค่ะ แล้วเราก็มาทำการใส่ชื่อที่ Table เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เขียนไปว่าถนนค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการ stop ค่ะ แล้วก็กด yes แล้วก็ save ไปแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เสร็จสิ้นการดิจิไตซ์ถนนนะคะ ส่วนตัวอย่างสุดท้ายค่ะ เป็น polygon ค่ะ ให้เราสร้าง shapefile ที่ บี ยู ยู Map เหมือนเดิมค่ะ Type ให้เลือกเป็น polygon นะคะ ส่วน Name ให้เปลี่ยนเป็น Water ค่ะ ค่ะ กด Edit เหมือนเดิมนะคะ เลือก Select Project ยู ที เอ็ม ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ Northern แล้วเลือกโซน สี่สิบเจ็ด เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ จากนั้นกด Add แล้วก็โอเคได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็สร้าง Open Attribute เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดฟังก์ชันแล้วกด Add Field เลยค่ะ Name แล้วก็ใส่ Name เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ Type ก็เปลี่ยนเป็น Text ค่ะ แล้วก็กดโอเคเหมือนเดิมค่ะ เราจะมาเริ่มดิจิไตซ์น้ำนะคะ เอาจุดนี้เลยละกันค่ะ ให้ไปที่ Editor ค่ะ แล้วก็ไป Start Editing นะคะ เลือก Water ค่ะ แล้วก็ Continue ถ้ามันไม่ขึ้นก็กด Organize Template ค่ะ แล้วก็มาเลือก Water ค่ะ แล้วก็ Close ค่ะ ออกไปที่ New Template ค่ะ แล้วก็กด Water นะคะ Circle แล้วก็ติ๊กออกไปเลยค่ะ แล้วก็ Finish ค่ะ ค่ะ แล้วกด Water นะคะ แล้วมันก็จะมีให้เราเลือกค่ะ นี่เราเลือก Polygon นะคะ แล้วก็มาเริ่ม Digitize ได้เลยค่ะ Digitize ไปทีละฝั่งนะคะ นี่ค่ะ พอเรา Digitize เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ใส่ชื่อให้มันค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็ไปที่ Editor อีกครั้งค่ะ แล้วก็ไป Stop ค่ะ แล้วก็ Save ได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็เสร็จสิ้นวิธีการ Digitize Polygon ค่ะ ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการ Digitize นะคะ สำหรับกลุ่มเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ